เหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นได้ยังไง
ครับ หลังจากนั้นเราก็ขันน็อตตัวเมียใส่ไปเลย
เขาก็ไม่รู้
ถ้าน็อตมันสั้นเราก็ไม่ต้องใส่แหวนนี่แปะ สี่ตัวนะครับ
คิดว่า
สี่ตัวมันจะได้ลักษณะนี้
ทะเลาะกันหรือเปล่า
คู่หนึ่ง ได้ไปละ
ให้ที่เรา
แน่น
เดินหน้า
ตึงครับเนี่ย
คุณเกิดไหม
ไม่มีหลุด
ทั้งที่ว่าที่เราขับรถ เราก็ยังมา
ขอบสิบห้า
เขาขับรถเป็นเมื่อไหร่ ตอนไหน เขาเคย
แล้วเราก็
ขับรถ
ทำต่อไป
อาจจะเป็นสามปีสี่ปีแต่คนเราพอเรียนมา
คู่นี้ แต่ทำทีละตัวนะครับ แล้วก็ตัวที่สามเราก็เจาะ
ก็เดี๋ยวนี้ก็คือคุยกันไว้ว่า
แต่ละ แต่เราจะต้องเปลี่ยนน็อต
ถึงนู่นในกรณีที่ว่า
เป็นยาวกว่านี้อีกหน่อยนึง
ออกมาว่าประมาณไหนถ้าเราไม่มั่นใจ
ขนาดนี้ ประมาณสองนิ้วก็ได้ อันนี้มัน
ดำเนินการยังไงล่ะคะอยากอยากจะให้เขา
นิ้ว นิ้วครึ่ง เป็นสองนิ้วสามนิ้วก็ได้ เอาให้มันใส่ง่ายหน่อย
เพราะว่า คดีอย่างเงี้ย
ก็เจาะเหมือนเดิม
มันจะแบบ
ครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ น็อตสี่ตัว แล้วเราก็เจาะยางอีกเส้นหนึ่ง ให้เท่ากันนะครับ ผมก็จะใช้สว่าน ดอกขนาดหัวน็อตเนี่ยครับ เจาะ เจาะล้อยางสี่รูให้เท่ากันนะครับ แล้วเรา ลองเอาหัวน็อต ควง แย่ดู ว่ามันเข้าง่ายหรือเปล่า แล้วสอด สอดจากล่างขึ้นมานะครับ ใส่แหวนอีแปะด้วย การเจาะเราจะเล็งตรงนี้ที่มันมีมาร์กไว้นี่ มันจะตรงเลย เราไม่ต้องวัดเลย ให้ยาก สี่ล้อ และสว่านควงครับ สว่านควงซ้ายควงขวา ควงซ้ายควงขวาให้มันใหญ่ สำหรับรูน็อต สอง สองท่อนล่างนี้ เราจะใช้น็อตยาวนะครับ ใช้น็อต เนี่ย ใช้ตัวยาวจะให้ท่อน สองล้อล่างเนี่ยมันให้ตัวได้อย่างเงี้ย แต่เราจะขัน สองท่อนนี้น็อตสั้น แล้วมาตัวต่อนี่ก็น็อตตัวรอง แล้วมาตัว ตัวสุดท้ายนี่ก็ น็อตพอประมาณครับขนาดนี้ ให้มันให้ตัวได้สองล้อล่าง เราก็ใส่มาเรื่อยใส่มาเรื่อย
เป็นรางวัลเลย